ประธานรัฐสภาลงพื้นที่มอบถุงยังชีพช่วยผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนายชวน หลีกภัยประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยดร.อิสระเสรีวัฒนวุฒิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์คณะผู้บริหารกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีนายชัยชาญสิทธิวิรัตธรรมและคณะให้การต้อนรับโดยคณะของนายชวน หลีกภัยและดร.อิสระได้เดินทางไปมอบถุงยังชีพส่งต่อความห่วงใยจากประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรให้กับตัวแทนในพื้นที่หมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดและหมู่แปดตำบลน้ำตาลอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีณพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำตาลก่อนที่คณะจะเดินทางไปยังพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลน้ำตาลเพื่อเยี่ยมกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัย